นี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้มีได้จักก่อน
เป็นจัดการแล้ว ต้นต้นหนึ่งเอาไปเบิ่งต้นต่อไปเลยพี่น้องเอ้ย มาหน้าวัดไหนพงเลยพี่น้อง นี่พี่น้องมองไปกัน มีสะพานนะพี่น้องเด้อ สะพานข้ามแม่น้ำคลอง <laughs> ต้นไม้ใหญ่เลย
โอ้ยเสียวเลยนี่
ครับ สะพานพี่น้อง
แต่มันฮักเราเห็นเลยเนาะ
ไป อืมๆ
โอ้มี
ไปเบิ่งกันเลยบางก็น่ามาให้เห็ดปวกเลยพี่น้อง โอ้ยไปตัดไกลแท้นี่
น่าใช้รถเถอะนะน่าน่ะ
รถ พอแล้ว
ไม่ชอบวะ
อืม พ่อใหญ่พงก็สังหารให้เลยพี่น้องไอ้ต้นหนึ่ง
เราจะต้นไม้ทางไหน
นี่พี่น้องไอ้ ก็น่าก็ขึ้นไปเอาของนิดหนึ่งกิน แล้วก็ลงมา เรียบร้อยไปสองต้นแล้ว <laughs> งามเลยพี่น้อง
เอาสิเป็นมือกล้องให้พี่ชายเพิ่นเด้อพี่น้องมานี่ พี่ชายบ่ได้ใส่กันสั่นบ่นี่ อ๋อเพิ่นว่าสิแบกเองเนาะแล้วเป็นมือกล้องให้พี่น้อง เอาเด้อระวังได้ น้ำลาย
นักได้ไหมดิบพี่น้องเอ้ย คือไม่ตาย
เอาหันไปนี่แหละ มันออกฤทธิ์เลยพี่น้องเอ็มร้อยออกฤทธิ์เลย <laughs> เอา
ปลาตัวพี่น้อง
นี่แหละพี่น้องซอยพี่ชายครับบางที ซอยเป็นมือกล้องซอยเป็นนี่เลยเนาะ
ไม่ดิบพี่น้องเอ้ย
ได้บ่ เมื่อกี้จับทางหลังซอย
เดี๋ยวไปรถไปรถ
ว่าบ่ ชายเพิ่นให้เป็นมือกล้องให้เด้อพี่น้อง เพิ่นเลยว่าแบก นอกจากเฮ็ดนะเพิ่นนอกสิไปจับซอยเพิ่น เรือนครัวเหี่ยวไม้เครื่องรถเนาะ หาลำนึงพี่น้องเพิ่นว่า ระวังได้ ไม้มันหับน้ำหนักบ่ได้เลย เห็นเด้อ อ๋อเผื่อสิฮอดพี่น้องเลย <laughs> ปวดบ่าเลยพี่น้อง เอา ย่อย่อ เป็นมือกล้องให้
นี่ตัดตัวนี้ออกลูกนี่
อนาคต
จะมาเผาถ่านรุ่นนี่ จะเป็นออก อ่อนรุ่น จะได้เผาถ่าน
ฮึบ โอ้ควรเราเข่าเนาะ เอ็มลอยออกฤทธิ์เลยพี่น้องแห้งอยู่แล้ว เนาะพญาพง พญาพงก็เอ็มลอยออกฤทธิ์เลยเนาะ แห้งอยู่แล้วว่าบาดนี่ <laughs> อ้าว ออกให้งานเลยเนาะกล้ามยังไงพี่น้องเอ้ย โอ้ สองต้น
เห็นแล้วพี่น้องเลย ให้พอตะพงจัดการ
เฮ็ดโอ้
งานเป็นถนัดขนาดนี้พี่น้อง เพิ่นเผาถ่านเป็นอาชีพเนาะ เรื่องตัดไม้ตัดตอกอย่างนี้ของให้ พอพงเลย
มาชิอยู่ลงไหนพญาพง อยู่ได้บ่ อย่ามันลงหักเลย นี่
เดี๋ยวพี่น้อง
นี่ นี่ เอามาให้ใส่นี่ ลงเลยป่ะ
กระโตกกันอยู่ซอยเด้อพี่น้อง อืม
ว่าไปได้นี่เลย
เดี๋ยววางนั่นเลยวางนั่นเออวางนั่น
พอดีพอดีวันนี้ ที่มันในข้างทางเนาะบัดมาจะแก่ไปเลยเนาะ
อืม อืม
เอาสิแบกไปให้ดอกต้นนี่
เอาเลยเนี่ยขู่กันเลยไปขู่กันเลย
อ๋อเป็นขู่เลยป่ะนี่
เอาเลย ครัวใส่ตัดได้เนาะเจ้าเนาะ
ได้แล้วบ่เคย
ไม่กับเป็นเพิ่นเป็น เขาเหมาะให้เพิ่นดูแลเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าเพิ่นก็มีสิทธิ์เนาะตัด
อืม แม่นเลย
ไม่ใช่พง ก็มันนี่ก็เพิ่นดงเบิ่งน้องเบิ่งหยังให้พี่น้อง ไม่นะ
แต่คนแถวใกล้เขาอยากมาขอก็สบายพี่น้องมาขอเลย
แม่น
เพิ่นว่าให้ก็ น้องแม่พง ปึ๊บอะไรสิลงทางเฮาเด้อเบิ่งคักครับนี่
โอ้ยไปย่านหยัง
บ้าอยู่ว่า
พี่ลงทางพี่ ต้นสำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
มามาสิไปอยู่ซอยนี่ โอ้ย
ลงแล้วพี่น้อง
ลงเลยยากเลย
ขึ้นไปกับต้นต่อไปพี่น้อง โอ้ละขึ้นสูงเลยพี่น้อง เป็นไงพงเสียดคือเก่า ไม่มีแต่ลำซื่อๆพี่น้อง
สื่อโพดก็บ่ดี
ชื่อว่าก็ดี
เขาตัด คนแล้วเขาบ่ตัด
<laughs>
<laughs>
เออ
แต่ทางเฮาบ่
บอกว่าทางของผู้ใหญ่พงหมดละ
เราต้องไปสอนกัน โอ้ยสิมาซอยลงบ่หน่อยพี่น้อง
<laughs> อ้าว
แห้งอะไรใส่ยาเพิ่น
หาต้นได้หาต้นแล้วบัดนี้
หาต้นแล้วโอ้ต้นมือต้นนี้หมดแดงที่หยกกับพี่ชายกาหน้าสิเป็น
โอ้ยเด็ดแดงนั่นเดียว เสร็จแล้วไปทำ
เดี๋ยวย่างหดไปบ่
เออวางขวดนั่นแหละ เออวางขวดนั่นแหละ
โอเคโอเค
<laughs> ตัดไม้ทำลายป่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ดีปานใดก็อันนี้เราก็จำเป็นพี่น้อง บ่แม่นเราสิตัดทุกมื้อ อันนี้เราก็ตัดเฉพาะ เฮ็ดเสาเนาะพี่น้องนำใส่เล็กน้อย ส่วนพวกบุกเบิกอะดับแท้คือพอเป็นจุดนะพี่น้องเอ้ย ก็ตัดเฉพาะเฮ็ดเสา ขี้เตาไผซื่อเด้อเรือนครัวซื่อเด้อพี่น้องเด้อ สี่ห้าต้นประมาณนี้แหละ ก็บ่ถึงอันนั้นเนาะ ตัดด้ามส่ำนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าป่ามันก็ยัง หลายอยู่พี่น้อง <laughs> ต้นไม้ยังหลายอยู่เป็นร้อยต้น เป็นล้านๆแล้วเว้ายังร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ล้านต้น
มาเรื่องไฮไลท์นี่
ให้น้องชายเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ยังหาวยังแฮง เอาง่ายมาทำจังตรงอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> เออพี่ไหมนี่ละโต๊ดไปละพอพอพอ บ่เอาออกหน้าทางหลาย เออ
พี่ชายเห็นเห็ดเพิ่งพี่น้อง
พี่น้อง
ป้าโถ สองดอกมันต้องออกเป็นหมู่แทบไปนี่ เด้เด้เด้นี่นี่นี่ ดอกหนึ่ง เป็นสามเลยพี่น้องสามดอก อ้าวมันก็มันต้องออกเด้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  นี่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  สี่ดอกพี่น้อง มันออกมันออกเป็นหมู่เลยนะพี่น้องเอ้ย โอ้ย
เราเนี่ยนะฮะ โอ้ย เรือดอกไง
ไม่ไหม้วะ พี่ชายเป็นเจ้ยเลยพี่น้อง เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเพิ่ง
มากินแล้วกัน
โอ้มานั่นเลย
มีไปต่อวะ
โอ้ยพี่ชายเป็นได้ จักดอกนี่ห้าดอกพี่น้องเลย
ดอกพี่น้องหาตื่มกันจังหน่อย
จัดให้ห้าดอกแล้วบอกฮักเลยพี่น้อง เป็นเพลงเลยเนาะ
ดอกระวงครับ
<laughs> อ่าพี่ชายพี่น้อง
จกเงินในบัตรพงพี่น้องเอ้ย
เหมาะ
หาเราหากันเด้อนี่เด้อ
ขา
ให้เจ้าสิบห้าพันขาตัดไม้ซอย
ขาไว้ซื้อยาสอกยาสูบเลยเนาะ ไว้ซื้อกินเลย
ให้ล่าก็ยังให้เนาะพี่น้อง <laughs> เอาต่างหากันต่างสอยเรือกันแหละพี่น้องเอ้ยบางเทื่อเพิ่นบ่มีเลยล่ะ ทานทานเฮ็ดเฮ็ด หน่อไม้หน่อไม้บางเทื่อกับเขาได้ให้ซื้อซอยเพิ่นตลอด
นั่นเนาะ
บ่ได้ปะได้ทิมแล้วดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกคนที่เข้ามารับชม
อ่าพ่อใหญ่พงษ์
เอาตาอ้น
เอา สบายดีพี่น้อง
<laughs> เจอกันคลิปหน้าเนาะ
บ๊ายบาย
<laughs>